เดียวเลย
เม็ดเดียว 06
แม่น
ทำบ่ได้บอกทางช่อง
ไอ้บ่ได้บอกทางช่อง
เอ้า ถืก 500,000 ถืกตัวใดซั่น
29
2992
ถูกตัวเท่าไหร่นะพี่
ไอ้ 2992 ก็ได้ ไอ้ 06 ก็ได้
เท่าใด ได้จักบาท
06 ได้ 500,000
ว้าย ดีใจนำค่ะ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
อันนำหาว่าซั่น ยินข่าวว่าถืก 500,000 ว่าซั่น โอ้ ถืกตัวใด ถืกตัวใดจ้า
29
500,000
ฝันบ่จ้า
อะไรนี่
งวดก่อนได้ 200,000 52
เกือบล้านเลยสองงวดนี่
แม่น
โอ้ เอามาจากไหนพี่ ทำไมแม่นจังเลย
เอาเลขปู่มากระซิบข้างหู ไปเบิ่งเด้อคลิปช่องโอปอ คลิปเบิกทรัพย์
เออ
ช่องเจยา
ครับ
เพิ่นก็บอกดูดูว่าเลขปู่มากระซิบข้างหู
เออ นั่งสมาธิอยู่บ่
แม่น
ตัวใดก่อ เพิ่นมาซิมว่าจังใดก่อ
เพิ่นมาซิมนั่น 295
295
เออ
โอ้
แต่ว่าคันมาสามตัวนี่สิได้หลายคักกว่านี้
โอ้
แม่น
เดียวนะ แต้มเดียวนะพี่เนาะ
ที่จริงนะ เราเห็น 95 แล้วแม่นบ่
ครับ
ในใจเจ้าของคิดว่าเอาสองเอาสาม เราให้สองมา ที่จริงมันมาครบ ครบเลยเด้ มาครบสามตัวเลย แต่ว่าตัดสินใจเอาเป็น 295
ถ้า 395 นี่ตรงๆ เลยเนาะ
แม่น อัน 392 มันสิตรงๆ
ครับ
392 สิตรงๆ
392
แม่น
ส่วนมากนี่คือปู่เพิ่นให้ ปู่พญานาคเพิ่นให้เนาะ
แม่น ปู่อยู่
มื้อเช้าก็เจ๊ยาเขาส่งเด้ อันปู่ที่
<laughs>
จุนคิงเนาะ เว้ากับผู้ใดก็ร่างทรงคือกันติมื้อเช้านี่
ร่างทรงปู่มาตั้งแต่ไอ้ทางอุตรดิตถ์
อ๋อ ครับผม
เออ
นครไทยนี่เนาะ อุตรดิตถ์ เพิ่นขึ้นนครไทยบ่
พิษณุโลกครับ
อ๋อ พิษณุโลกว่ะ
ครับ
เออ ปู่มาแต่ทางพุ้น
เออ
คุยกันนี่ยังไปบุ บัดนี้เพิ่นหลังมาซูน
เออ
โอ้ย น้ำตาแตกออกมา
โอ้
ขนคิงลุกยาม
ซุเทื่อก็บ่ซูนเนาะ
บ่ ปกติสิ
บ่ได้แท้เลขอยู่นำเจ๊ยาเนาะ
เออ
เออ เป็นสั้นขึ้นเลยเด้มื้อเช้านี่คันบ่ได้ถามเลขปู่
เออ
ปู่มาเข้าหน้าที่ถามว่าโตใดเนาะ
แม่นอีหลี โอ้ย
มันละกล้าสัมภาษณ์เพิ่นเนาะ มื้อเช้าก็เลยบ่ได้ถาม
จังว่า
โอ้
แต่แม่ถามนี่มันได้ให้เอฟซีไปอีกเลย
ครับ
พิมพ์ว่ารอไว้ อันผู้ใดมีโชคมีลาภก็อยากไหว้ปู่นี่ ขอเบอร์โทรในอยเจ๊ยา
อัน 061
จ้า
129
จ้า
9795
โอ้ อ่ะ คือโทรหาได้เนาะ
โทรหาได้
แม่
เพื่อเพิ่นถืกเนาะ เข้าเด้
เลขสูตรแม่ปันน่ะ
เราได้ 06 บ่ยายหั่น
92 ก็เข้า
บ่
เออ
บ่
ครับผม
บ่ได้เบิ่ง
92 เออ ของแกน่ะ
เออ
เป็นลูกสาวของแม่ปัน
โอ้
เออ
เป็นลูกสาวแม่นทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับ
สิฟ้าวเมียดีใจกับแม่นำบ่นี่
เอาดีใจตื่นเต้น ลูกไปซื้อเนี่ยย่างแล้วพี่น้อง
ว้า
เบิ่งกล้องเอาลูกไปทางใดพอเขาพากันไปหยังเขาว่าเขาจะไปซื้อเนื้อย่างว่า
เออ
อ่
ซั่นว่า
โอ้สั่งเนื้อย่างไว้
า
เออสลองสลองพี่น้อง
รอ
สลองโอ้ย
อ้ายเก้า
สลอง
คักคักคักเนาะดีใจกับพี่ยาด้วยนะครับ
เก้ามากอีหลีเนาะ
มาอีหลียังว่าโอ้ยงวดวังหันมาหาสอง
มากอีหลีเนาะ 9229
ครับ
วันนี้มา 9229นะ
อืม
อืม
บ่ติมเลขสองเนาะ
เออ
สถิติที่ขอปู่เนี่ยส่วนมากเนี่ยพี่ยาขอนี่จะเข้าประจำเลยเหรอครับ
อืม
แม่น
หลายสุดถือหลายปานใดเจ๊
แต่ หลายสุดวะ
เออ
ก็มีเที่ยวนี่ล่ะได้หลาย
หลายมันบ่ได้500,000 ที่มา500,000
แม่น แม่น
อยู่บ้านนี่สิบูชาปู่พญานาคบ่จ้า
แม่นทุกวันพระก็สิไหว้ปู่หยิบบายศรีไหว้ปู่ตลอดแม่นบ่ได้บายศรีใหญ่ก็สิได้บายศรีน้อย
อืม อืม
ครับ
หรือถ้าบ่มีอีหลีก็สิเป็นพวงมาลัยขันดอกไม้
จ้าผู้ใดมีโชคมีลาภร่วมไหว้ปู่นำก็ได้ไหว้ทุกวันพระอันบ่จ้า
สิไหว้ตลอด แม่นจ้า
อืมขนคิงลูกพี่น้อง
หลายงวดติดแล้วนะพี่ยาเนาะ
แม่น
โอ้แม่นแม่นแม่นครับ
หลายงวดแล้ว
ส่วนมากจะฝันกับกระซิบ
ฝัน
ถ้าปู่
เพิ่นสิให้ได้ยินเป็นเสียงหรือว่าสิให้เห็นเป็นโตจั่งซี้มันสิเป็นภาพขึ้นมาคือจั่งเฮาแม้นเฮาสิหลับตาแต่ว่ามันเห็นในจอภาพของเฮาจั่งซี้
เออเออเออเนาะคือในหนังนี่ว่าติ
เออนั่นล่ะ มันคือในหนังนั่นล่ะแม้นเฮาสิหลับตาแต่ว่ามันก็สามารถที่ว่าสิเห็นเลขได้จั่งซี้นะ
เออความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
แม่นจ้าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
จะเห็นแวบเข้ามาเลยเหรอครับเห็นนาน
เห็นแล้ว
แม่น
ไหมครับพี่
ก็เห็นเป็นโตเลยล่ะ
อื
คือบางเที่ยนั่งสมาธิเนี่ย
ม ค่ะ
สุดนั่นออก195
ครับ
อืม
นั่งสมาธิน่ะเอา บ่ได้หลับเด้จนว่าบอกตัวเลขว่าหยุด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 
เออ
อืม
แบบนี้ก็มีนะ
หยุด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 
แบบนี้ก็มี
โอ
เออ้ สิแบบว่าเห็นเองดอกไปเนาะเวลานั่งสมาธิสิเห็นเอง
เออ แม่น
ครับ
บ่ได้ขอเลยแม่นบ่
บ่ถ้าเราอยากให้เราก็สิมาให้เห็นหรือว่ามาเว้าใส่หูให้ได้ยินเลยจั่งซี้นะ
ค่ะ
ปู่ศรีสุโธเรานี่แหละครับ
แม่นปู่ศรีสุโธเฮานี่แหละ
อืม
โอ
อ้ยู่คำชะโนดนั่นล่ะ
ครับครับ
อืม
เห็นเคยเห็นแบบมา ในฝันอย่างนี้เหรอครับพี่
ดู
โอ
สิมาเป็นแบบพญานาคตัวใหญ่ๆองค์ใหญ่ๆมาแล้วก็มาเป็นในรูปแบบคนเฮาแต่ว่าเพิ่นก็สิบ่ได้นุ่งคือคนเฮาจั่งซี้นะ
้ ครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่ยาเนาะ
จ้าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ครับแต่ว่าได้โชคเนี่ยบ่อยนะครับ
อืม
แม่น
งวดนี้กดไปเท่าไหร่นะ
วันนี้ได้น่ะ
อ่า
500,000
โอ้
โอ้ย
โห
ได้ 500,000
ดีใจนำเด้อค่ะ
เอามันอยู่ที่บุญอยู่ที่บารมีอยู่ที่ดวงนะครับ
แม่นแม่น
อืม
ของแต่ละท่าน
บางคนแม่นบางคนเห็นแล้วบ่มีบุญก็บ่ได้คือเก่า
ค่ะผู้ ค่ะ
แต่ต้องซื่อสัตย์กับเรา
ครับ
ค่ะ
เฮ็ดบุญก็ต้องแผ่บุญให้เรานำเอาบุญให้เราแม่นยกบุญบ่แม่นแผ่ดอกยก
อืมค่ะ
เออ
บุญให้เรานำ
ยกบุญให้เรานำเนาะ
ขนาดเราไปทำเรายังไม่ได้เอาง่ายๆเนาะอยู่ที่ดวงนะ
เอ้า บ่มักเนาะ
อืม
ไปมักแนวอื่นพุ่นนะ
<laughs> ก็ถือว่า ต้องรอเนาะพี่ยาเนาะ
ค่ะขอเบอร์โทรอีกรอบหน่อยค่ะ
รอ 061-129-9795
ค่ะ คืออันนี้ คือเบอร์โทรผู้ใดถือจะไหว้ปู่ทุกวันพระมีหยังแน่เนาะค่ะ แนวไหว้
แนวไหว้ก็บ่มีหยังหลายก็มีผลไม้
อืม ค่ะ
ของไหว้ธรรมดาเฮาเก้าอย่างหั่นล่ะ
ค่ะ
แล้วก็สิมีไอ้บายศรีน้อยใหญ่แล้วแต่แล้วก็พวงมาลัย
แล้วแต่ โอ
กระธูปเทียน
้ ผู้มาบ่ได้ก็ฝากไหว้ก็ได้สำหรับคนมีโชคมีลาภ เนาะค่ะเนาะ
ก็ลองทักหาพี่ยาดูนะครับ
แม่น
เอาแล้วทีนี้ปู่จะมาต่องวดเนี่ย ส่วนมากสถิติเนี่ย จะมาช่วงไหนครับพี่ครับ
แต่ก่อนน่ะสิมาช่วงใกล้ๆมื้อออก
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราเริ่มจากมาก่อนแล้ว
มาก่อน
คือมื้อนั้นก็ปล่อยไปมื้อใดที่บอก
ที่บอก 30 เนาะ ต่องวดตอนนั้นเนาะ
เอ้า ต่องวดบ่มีบ่มื้อนี่ มักตัวใด
เดี๋ยวให้เอฟซีรอดีกว่า
<laughs> จังแขน
จะได้มั่นใจ
จ้า
30 นี่เป็นตัวมักเฉยๆเนาะ
30 เป็นตัวมักซื่อๆ แต่ว่าอันที่เลขปู่น่ะคือนั่นล่ะ 529 592 นั่นล่ะ
โอ้ย เนาะ ซื้อนำก็ถืกกันเนาะ โอปอเนาะ
เออ
แล้วแต่ดวงคือกันเด้
เนาะ
<laughs> น่าสิมาสาม
น่าสิมาสาม มันมาสามนี่ เราซื้อไปฮู้บ่
เออ
แฟนซื้อไปน่ะ
ตัวเท่าไหร่ ตัวละพัน
เราซื้อตัวละพัน
พันคูณพันเลย
แม่น
โอ้ย จะเป็นลมเนาะ ดีใจนำ
ของเราน่ะบ่ตัดสองโต เราเป็นคนมักเลขสามโต
ครับ
เราเชื่อมั่นว่าสิมาสามโต
เอ้ย
เรานั่นน่ะ
ก็พิมพ์รอไว้เนาะ
แต่ว่าเฮาเป็นคนคิดเผื่อ
ครับ
ถืกแต่เจ๊ยา แต่แฟนเพิ่นซื้อสามตัวเจ๊ยาสิตัดเลนสองตัว
จ้ะ
2992 สิเนาะ
แม่น
มันก็เลยถืก โอ้ย ขนคิงลุกพี่น้อง เอาอัน
พิมพ์รอไว้
ห้ายังก็ 295 เด้อเนาะ แม่นบ่ บอกตัวใดก็มัน
592
592 มันกะ 92 มันกะเว้าถึงขันตัดคู่หน้าคู่หลังกะตรงๆ เลยเด้
แม่น
โอ้
592 295 คือว่า
แม่น
แค่มันก็เลขบ่กี่คู่
แม่นอยู่ เลขบ่กี่คู่ เอาเดี๋ยวพิมพ์รอไว้เนาะค่ะ มื้อนี้เจ๊ยาสิกลับบ้านแล้วเนาะค่ะ ไปฉลองพี่น้อง
ไปฉลอง
ค่ะ ดีใจนำเด้อค่ะ
ดีใจด้วย
แม่ปันกับเขา เดี๋ยวสิไปตามแม่ปันอยู่
แล้วเนาะพี่เนาะ
เออ
ดีใจกับพี่ยาด้วยนะ
เดี๋ยวจะไปตามแม่ปันอยู่เนาะค่ะ มีหลายอาจารย์ที่เข้าก็ดีใจนำเด้อ
แล้วทีนี้จะเลี้ยงผลไม้ปู่ย่าไหมครับพี่
วันพระ
วันพระเนาะ
ค่ะ เอิ้นแน่เด้อ วันพระเด้อ
พระหน้า
เออ สิไปถ่ายตอนบ่ายเนาะ โอปอเนาะ
พระหน้า
ค่ะ พิมพ์รอไว้นะครับ
พิมพ์รอไว้ค่ะ ดีใจนำค่ะ
ครับผม
เอ้ย ค่ะ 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 พี่น้อง